เฮ้ย พี่มดหรือเปล่า หัวกุ้ง มันหัวกุ้งนี่นะ มันไม่ใช่แมงสาบนี่ เออ ตอนนี้มีกุ้งอยู่ด้านบนนะครับ ถือปืนซอยยิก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 อยู่ กุ้งก็ฟันไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นกุ้งเต้น ตอนนี้เราได้บันทึกหน้าจอไปแล้ว เมื่อกี้นี้มีกุ้งมาฟันเรา ชุดนักรบอีกาของเรา ตอนนี้รถไฟสายโอโตะกำลังพุ่งทะยานเข้าสู่น่านฟ้า ที่เต็มไปด้วย
มาสิ
ศัตรู
ตอนนี้เราทำให้ทุกคนนะ
โอ้โห ลายเครื่องบินเป็นลายที่สติ๊กเกอร์อยู่ในลาย น่าจะเป็นเกมคุกกี้รันหรือเปล่า ตอนนี้ได้ทำการส่งมอบให้กับพี่แบกิวในการกระโดด ในครั้งนี้จะส่งมอบอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ได้ตอบรับแล้ว เครื่องบินผ่านน่านฟ้าแล้วทำไมไม่โดดครับ ทำไมไม่โดด โอ้โห จังหวะนี้ตัดสินใจ กระโดดถอยหลังกลับมา มันเป็นเทคนิคการกระโดดที่ยอดเยี่ยมมากเสียเหลือเกิน การที่เราจะเผชิญหน้ากับสตรี เฮ้ย ไม่ใช่เลยนะครับ การที่เราจะเผชิญหน้ากับศัตรู เราต้องดูช่องให้ดี ว่าเราจะเข้าช่องไหน ช่องหน้าต่าง หรือช่องประตู ตอนนี้พวกเราได้ทำการดิ่งไปอยู่ที่ ห้าสิบสี่ องศา ตอนนี้เรากำลังพุ่งทะยานเข้าไปสู่บ้านหลังใหญ่หรือเปล่า เลี้ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ จังหวะนี้ โอ้ย งดงามซะเหลือเกิน ลงตรงนี้พอดีครับ นักรบอีกาของเรา โอ้ย เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปืนนะครับ เราก็ไม่เจ็บใจเท่ากับมีปืนแล้วไม่ได้ยิง มันวิ่งมาใส่เลยนะครับ
มันมาจากไหนวะ
จังหวะนี้เราต้องโดดลงไปฝั่งนี้
มาดี
เนื่องจากถ้าเราโดดลงไปก่อน <chuckles> ผมไป ผมไปติดตรงหลังคาพอดี
มาเลยยังไม่ทำอะไร
มาเลย แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะเราไม่มีปืน ตอนนี้เราจะเล่นแบบรอบคอบแล้วก็
เฮ้ยได้เสียง
โอ้ย โอ้ย ด้านหน้ามีคน ฝั่งนู้นมี คน
Defend the mark.
เราต้องรวมกันแล้วเราจะหายกังวล การที่มีคนอยู่ต่อหน้าเรา เฮ้ย ใครลงมาช่วยเรา คุณครูครับ อย่าเพิ่งประมาทนะครับ ตอนนี้มีคน มีคนอยู่ฝั่งนู้นสองคน เกมนี้เราจะเล่นแบบรุกแบบรับนะครับ จะไม่ประมาท แม้แต่ย่างก้าวเดียว มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้
คนโดนมั้ย
ยิงมัน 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 อย่าให้มันลง มันอยู่นอก มันอยู่นอก เร็วเร็วเร็ว
อยู่ไหนโอ้มันลงแล้วข้างบน
ยิงมัน เร็ว ขึ้น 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 อุ้ย ผมล้มแล้ว ใครยิงผมไม่รู้ จากทางด้านหลัง
เอ้า
ผมยิงมันล้มแล้วไอ้
โอ้โหข้างหลังเหมือนกัน
ไอ้ตัวนั้นน่ะ ช่วยเพื่อนอีกแล้ว โอ้โห
โอ้โห คุณครูก็จะไปยิงช่วยดันข้างหลังเลย